สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อยืดแบรนด์นะแบรนด์กีฬานะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปนะคะล็อต เอ พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบห้า บาทนะคะ น้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋า ยี่สิบหกจุดหนึ่งเก้า กิโลคิดเป็นกิโลนะลูกค้าจ๋ากิโลละห้าร้อยบาทจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจะประมาณการนะหนึ่งร้อยบาทจ้า อันนี้เป็นเพียงประมาณการนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประมาณการไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบรนด์ล้วนเหมาะมากค่ะคุณพี่สากับกลุ่มที่ไม่อยากได้เป็นแบรนด์นะตัวถุงนี้เป็นถุงที่วิเศษนะวิเศษมากค่ะคุณพี่ค่ะวิเศษแบบไหนเป็นแบรนด์ทุกตัวค่ะคุณพี่ค่ะ
จ้ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แบรนด์ตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ทุกตัวนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดผู้ชายแบรนด์ล้วนค่ะ ลูกค้าจ๋าหลักๆที่เจอก็จะเป็นงานแบรนด์กีฬา ลูกค้าจ๋าหมวดนี้แนะนำเลยนะคะ เหมือนที่แจ้งเลยเป็นเสื้อยืดที่ใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ลูกค้าจ๋าแล้วได้แบรนด์ทุกตัว ไม่ต้องลุ้นนะคะ ลูกค้าจ๋าว่าจะได้แบรนด์อะไรบ้าง หรือไม่ได้แบรนด์อะไรบ้าง แต่ว่าอยู่ในนี้นะคะ ได้แบรนด์มาทุกตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตไล่แบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการตัวนี้เป็นของไนกี้จ้ะคุณพี่คะแบรนด์กีฬาบ้านเราทั่วไปนะลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่พูม่าไนกี้นะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูแบรนด์ไปพร้อมๆกันอ่ะตัวนี้เป็นของพูม่าไซส์บ้านเรานะคุณพี่จ๋าไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L นะคะไซส์ของคุณผู้ชายทั่วไปตัวนี้เป็นงานแบรนด์ล้วนคุณพี่คะแบรนด์ทุกตัว
จ้า จ้า ใช
แบรนด์จ่ริงๆหมดปัญหาค่ะคุณพี่คะต้องไปเปิดกระสอบ
ค่ะ ค่ะ
อ่ากี่ลูกเปิดกี่ลูกจะได้แบรนด์กี่ตัว
ค่ะ
เปิดกี่ตัวจะได้แบรนด์กี่กระสอบอ่ากลับไปกลับมาอ่ะไปกลับไปกลับมาเอาง่ายๆคุณพี่คะหมดปัญหาที่ต้องเอาไปลุ้นแบรนด์เพราะว่าถุงนี้ของเราวิเศษมากคิดเป็นโลนะคุณพี่คะกิโลละห้าร้อยบาทถุงนี้ในราคา
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบห้า บาทได้แบรนด์ทุกตัวมีแบรนด์ค่ะ
ผูมาค่ะ
มีแบรนด์จ้ะ
อาดิดาสค่ะ
มีแบรนด์จ้ะ
แวนค่ะ
มีแบรนด์ค่ะ
เมื่อกี้อะไรนะ
แชมเปี้ยนค่ะ
ค่ะ
มีแบรนด์ไนกี้ค่ะคุณพี่คะแบรนด์ทุ
ค่ะ ป๊าดอาดิดาส
กตัวแต่ว่าบางตัวนะคุณพี่คะอาจจะโดนตัดป้าย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีบ้างนะคะสกรีนลอกอาจเจอบ้างค่ะคุณพี่คะอาจติดมาอาจมีติดมาบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายนะคะ ลูกค้าจ๋าวันจันทร์นะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าวันนี้วันลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ
ค่ะ อ่าขอเพลงหนึ่งเพลง
ลูกค้าจ๋า วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่ง
ไม่ห้ามไม่ห้าม
ไม่ไปด้วยกัน
ไม่มีใครห้าม
ค่ะ
ล่าสุดลูกค้าบอกว่าไม่ต้องไลฟ์ค่ะไปร้องเพลง
ไม่ต้องไลฟ์ไปร้องเพลง
อ่ะคำคำลูกค้าจ๋าคำคำขอไปลูกค้าด้วยนะลูกค้าจ๋าไปต่อค่ะกับหมวดเสื้อยืดแบรนด์กีฬาแบรนด์ล้วนค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ทุกกระตัว
ค่ะ แบรนด์ล้วนใช่ค่ะ ค่ะ
นะคุณพี่ขาซื้อครบยอด สองหมื่น นะคะได้ส่วนลดด้วย
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบ้าของเราด้วยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยนะไม่มีวันหมดอายุนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อยืดค่ะ ลูกค้าจ๋าคอกลมมีมาคอวีมีมานะคะ บางตัวอาจจะเป็นแขนยาว ลูกค้าแต่ยังคงเน้นที่แบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋าได้แบรนด์ทุกตัวเลยนะ Adidas Nike Puma Fila Champion Vans นะคะ ลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์ที่เราเจอ หลักๆก็จะเป็นงานแบรนด์กีฬา ลูกค้าจ๋าเป็นของผู้ชายก็จริงแต่บางตัวนะคะ คุณผู้หญิงสามารถใส่ได้นะคะ
ใช่
อันนี้แฝดไหมคะพี่แอ๋ว
ค่ะ แฝดยังไง
นี่เด
แบบไหนอ่าใกล้เคียงใกล้เคียงอ่ะไปต่อที่
ใช่ไหม
Adidas จ้าสวัสดีลูกค้าสิบเอ็ดท่านนะตอนนี้ค่ะคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วสิบสามท่านคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะลูกค้าจ๋ากับรายการช่วงบ่ายรายการแรกของเรานะคะเป็นหมวดเสื้อยืดแบรนด์กีฬาแบรนด์ทุกตัว
ค่ะ
มีทุกแบรนด์อยู่ในนี้ค่ะคุณพี่ค่ะถุงนี้เป็นแบรนด์ทุกตัวนะลูกค้าจ๋าไนกี้อาดิดาสพูม่าฟิลล่านะลูกค้าจ๋าอู้แต่ว่าแบรนด์ที่บ้านเรารู้จักนะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
แบรนด์ดีแบรนด์ดังค่ะคุณพี่ค่ะบ้านเรารู้จักแล้วบ้านเราเป็นที่นิยมมากนะแบรนด์ตัวนี้เป็นของไนกี้ตัวนั้นเป็นอาดิดาสเราขอไล่แบรนด์กันเลยทีเดียวนะลูกค้าจ๋าตัวนี้ก็ไนกี้
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว จ้ะ อาดิดาสค่ะ
อ่า คู่คู่กันไปเลยนะลูกค้าจ๋าเลือกโทนสีค่ะตัวนี้เป็นของไนกี้ค่ะ
สวยอ่ะ มีมาทุกสีค่ะ ตัวนี้เป็นฟิลลาจ้า
มีทุกโทนสีมีสีค่ะ
แดงค่ะ
มีสี
ดำค่ะ
มี
ฟ้าค่ะ
เม
เทาค่ะ
เม
น้ำตาลค่ะ
เม
ขาวค่ะ
เม
ลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีมีติดมาทุกโทนสีเลยนะคะ เรื่องไซส์ก็มีคละมานะ ไซส์ M ไซส์ L นะคะ มีคละมา อุ้ยตัวนี้สวย
ได้เลยอ่ะ
ตัวนี้แชมเปี้ยนลูกค้า
ได้เลย
สวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ อาจเจอเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าสกรีนแต
ค่ะ
กนะคุณพี่คะแบรนด์แท้ไม่แท้จุดนี้เราไม่ได้การันตีหรือจะเป็นแบบว่าอ่ะโดนตัดป้ายอาจเจอบ้างนะคะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจ๋าแต่แท้ไม่แท้เราต้องให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะลูกค้าจ๋าอาจจะแท้ทุกตัวก็ได้อาจจะแท้ครึ่งต่อครึ่งก็ได้
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะแท้ไม่แท้ยังไงลูกค้าจ๋าต้องไปลุ้นกันอีกทีนะคะแต่ว่าตัวนี้เรานำเข้าจากงานยุโรปโดยตรงคัดสรรคุณภาพเกรด
ค่ะ
A นะลูกค้าจ๋าแต่ว่าบางรายการเกรด A เกรด B อันนี้สามารถเข้ามาดูหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อได้
ได้ค่ะ
เป็นบางหมวดนะคุณพี่จ๋าเป็นบางหมวดเป็นบางรายการ บางรายการอาจจะไม่มีตัวอย่าง
ค่ะ
นะคะคุณพี่ขาสามารถเข้ามาดูหรือทักหาพนักงานขายโดยตรงก่อนที่จะเข้ามาก็ได้นะคุณพี่คะ
ใช่ค่ะ
ถ้าบางรายการคุณพี่ว่าโอ้ยอยากมาเบิงอยากมาเบิงเป็นห้าไหว้บ่มีตัวอย่างเนี่ยคุณพี่คะอยากมาดูน้องหมาขออภัยลูกค้าด้วยอาจจะไม่มีตัวอย่างนะลูกค้าจะอาจจะมีเป็นบางรายการที่เราเปิดจองนะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ อุ้ยตัวนี้สกรีนสวยมาก
โอ
สกรีนทั้ง้ตัวเลย Adidas
ย บ่แม่นสกรีนธรรมดาเด้
ยังไงคะ
สกรีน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 เต็มตัว
สกรี นนะคะ อ่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ กดติดตามเพจของบัคด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋ารายการแรกของช่วงบ่ายเป็นเสื้อยืดผู้ชายเน้นแบรนด์กีฬานะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ เชื่อเลยว่าใครๆต้องใส่ ใครๆต้องมีค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดนะคะ ที่ใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ลูกค้าจ๋าแล้วไม่ตกเทรนด์ด้วยนะ ลูกค้าเป็นงานเสื้อยืดนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายแล้วได้แบรนด์แทบทุกตัวเลยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋ารีบบอกค่ะ
ป้า
ไม่พัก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 ไม่ว่าเพราะว่าของเราเป็นแบรนด์ล้วนค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ทุกตัวคุณผู้ชายใส่ได้คุณผู้หญิงใส่ดีแต่หมวดนี้ของเขาเป็นงานผู้ชายนะคุณพี่จ๋าแต่ถ้าเป็นงานผู้หญิงเราจะแยกอีกต่างหาก
ค่ะ จ้า ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าหรือว่าอยากได้เป็นงานผู้ชายก็สามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลย
ได้ค่ะ
อ่ารับเป็นถุงนี้เลยก็ได้ค่ะคุณพี่จ๋าในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบห้า บาทนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นถุงใหม่ก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ถุงใหม่ก็น้ำหนักนะลูกค้าจ๋าไล่เลี่ยกันนะลูกค้าจ๋าแต่ละถุงน้ำหนักไม่เท่ากันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสนใจถุงนี้แพ็คนี้นะคะ สามารถ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหรืออยากได้เป็นถุงใหม่แพ็คใหม่นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าจ๋าต้องการน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าจ๋าแจ้งเข้ามาได้ เพราะว่าแต่ละถุงนะคะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนักอาจไม่เท่ากัน แต่ว่าให้คิดที่กิโลกรัมนะคะ คิดเป็นกิโลกรัมละ
ห้า
ห้าร้อยบาทนะคะวิสวยอ่ะ
ร้อยบาทจ้า คุ้มนะคุ้มนะ
คุ้มจริงค่ะ
คุ้มจริงๆนะกับแบรนด์ล้วนของเรานะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แบรนด์จริงๆแบรนด์ดีแบรนด์ดัง
ค่ะ ค่ะ
แบรนด์บ้านเรารู้จักค่ะคุณพี่ค่ะเชื่อได้เลยจะเป็นกลุ่มวัยลงวัยรุ่นวัยทำงานนะคะรู้จักกันทุกคนค่ะคุณพี่ค่ะยิ่งเป็นแบรนด์ไนกี้อาดิดาสพูม่าฟินลากีป้านะแชมเปี้ยนนะคุณพี่ค่ะแบรนด์แบบบ้านเรารู้จักนะคะ
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นแบบว่าสกรีนของสโมสรด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า
บาเยิร์น
สวยๆยั่วๆนะคะ ตัวนี้ Adidas นะคะ ลูกค้าจ๋าป๊าดลูกค้าต้นทุนอีกรอบค่ะพี่แอลค่ะ ขอต้นทุนอีกรอบค่ะ
ค่ะต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจากขออนุญาตประมาณการหนึ่ง
ค่ะ
ร้อยบาทค่ะคุณพี่ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคุณพี่ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ป๊าด ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆอ่ะ ลูกค้าชอบถุงนี้แพ็คนี้ เอฟ ได้เลยนะ ลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้สามารถ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เราก็ประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อยืดแบรนด์กีฬานะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานยุโรปนะคะล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบห้า บาทค่ะน้ำหนักค่ะลูกค้าจ๋า ยี่สิบหกจุดหนึ่งเก้า กิโลคิดเป็นกิโลลูกค้าจ๋ากิโลละห้าร้อยบาทนะจำนวนชิ้นเราประมาณการนะคะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อค่ะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก สอง ช่องทาง เป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ